สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะคะ ในช่วงเย็นๆแล้วเมื่อวานก็ฝนตกเล็กจะมาปลูกมะละกอที่เพาะเองนะคะ วิธีการปลูกมะละกอก็ไม่ได้ยากเลย การขุดหลุม เราก็ดูต้นมะละกอของเรานะคะว่าต้นเล็กหรือต้นใหญ่ และให้สังเกตดูมะละกอ สังเกตไหมคะว่ารากของมะละกอไปดูดีๆนะคะ ต้นที่โตแล้วอะรากจะลอย ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องขุดลึกนะคะ รากขึ้นมาหายใจบนดินนะคะ นี่เล็กก็จะขุดไปเลยนี่ค่ะรอบๆดินค่อนข้างที่จะขุดง่าย แต่ดินตรงนี้เราทำทางขึ้นมานะคะทำถนนเข้ามาและก็เป็นดินผสมหินนะคะ ก็คือเราสั่งหินมาทำถนนนะคะ ฉะนั้นเวลาปลูกอะไรลงไปอ่ะ มีดินผสมหิน หินจะช่วยยึดเกาะนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราไม่ล้มง่ายแล้วก็แข็งแรงมากเนาะ ก็ขุดลงไปแล้วก็ทำดินให้เป็นร่วนซุยก่อนนะคะ และตอนนี้เล็กกำลังเดินไปเอาปูนขาวค่ะ ปูนขาวสำหรับการเกษตร หลังจากนี้เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูนะคะว่าเราใช้ปูนอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ เอามาโรย โรยทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะปลูกอะไร ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือไม่หน้าฝน โดยเฉพาะหน้าฝนนี่ต้องโรย ก็คือฝนจะนำเชื้อรานะคะ มาในดิน ป้องกันโรคพืชค่ะ โดยเฉพาะมะละกอนะคะ จะได้ปลูกแล้วรอดนี่ อันนี้คือเพาะเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร แล้วก็มีน้อยหน่าด้วย ใส่ถุงดำค่ะ ดินที่เล็กใช้ในการเพาะก็คือเป็นดินถุงธรรมดาเลย ปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ ดึงถุงออก แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งต้นนี้เล็กลืมเด็ดนะคะ เด็ดรากแก้วออก มันจะมีรากแก้วก็คือเป็นรากใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชม ก็ให้เด็ดออก เพราะว่าก่อนหน้านี้เล็กเคยปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่นานี่แหละ เข้าปีที่6แล้วค่ะ เล็กเด็ดรากแก้ว แต่ต้นมันสูงแล้วนะ เพราะมันปีที่6แล้ว ปีแรกที่ออกมามันไม่สูงนะคะ เด็ดรากแก้วอ่ะ มันไม่สูง แล้วก็ตอนนี้ก็ยังออกลูกอยู่นะ อีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เรื่องจริงเข้าปีที่6แล้ว ก็ให้ทำนะคะ แล้วก็เอ็นนิดนึง ถ้าเป็นแม่แม่จะสอนปลูกมะละกอแบบเอ็นนะคะ ก็คือมันจะดกออกลูกดี อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ นี่ แล้วเราก็ใช้ดินกลบ พวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขูดมาเลย ตอนนี้คือถ้าเห็นหญ้านี่ดีใจไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยฟรี ที่มีทุกคนนะ ใส่ลงไปมันจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ช่วยให้ต้นไม้ของเราเติบโตไวนะคะ ดีมาก แล้วเราก็เด็ดกิ่งไม้อะไรต่างๆก็ทำได้เลยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูปูนกัน
มาค่ะท่านผู้ชมวันนี้เล็กจะพามาดูปูนขาวที่เขาใช้สำหรับการเกษตรนะคะ มันเป็นแบบนี้ พี่สาวซื้อมาประมาณ3กระสอบมั้งนู่นค่ะ ที่ใช้ไปแล้วนะ คือ ต้นไม้ต้นกล้วยต้น น้อยหน่ากล้วย มะพร้าวอะไรต่างๆนะคะ ก่อนปลูกแล้วก็หลังปลูกช่วงหน้าฝน ใช้ นี่ค่ะ ปูนขาวโรย เนาะ ป้องกันค่ะ ป้องกันเชื้อรามาในหน้าฝน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่โรยลงไปเลยโรยลงไปในดินนะคะผสมกับดิน ฆ่าเชื้อราค่ะเขาจะเขียนว่า โดโลไมต์โดโลไมต์โดโลไมต์นะคะ Harvest เนาะเนี่ย นี่ มีธาตุแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะแมกนีเซียมออกไซด์ ค่า CCE นี่ค่ะอันนี้คือ50กิโลกรัมเนาะ ตอนนี้อยู่นะ โซฟามันขาดด้วยความที่ว่ามีหมานะคะ หมาคนข้างนามันมาเล่นมันหมันเขี้ยวเนี่ยอันนี้คือเราขุดกล้วยมา เนาะเดี๋ยวเราจะปลูกไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วรอให้สูงหน่อยแล้วก็ตัดเพื่อให้ต้นอ้วนนะคะเราจะปลูกไปแบบนี้ก่อนในช่วงหน้าฝนเนาะเดี๋ยวทีนี้เล็กพาไปดูมะละกอที่เล็กปลูก นี่ ฝนตกนะคะ น้ำ มาแล้วนี่ไงนี่ไงคะ ที่เล็กตัดวันนั้นน่ะเห็นไหม นี่ จำได้ไหมคะ นี่เนี่ยเห็นไหม เราค่อยมาดึงออกทีหลังนะคะ บางทีเนี่ยค่ะตัดตรงเนี้ย ตัดตรงกลางไม่ต้องเอาออกหมดค่อยๆให้หลุด เนาะเนี่ยค่ะ แค่ ผักหวานก็มีนะคะแต่ต้นยังเล็กอยู่แล้วก็อันนี้เป็นมะละกอตัวผู้นี่ ยังติดลูกนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นยาใบก็เป็นยาดอกของมะละกอตัวผู้นะคะมันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันยังติดลูกเลยนะคะ เป็นยา แล้วก็ อีก ต้นหนึ่งอันนี้มัน เหยียบเลยแล้วกัน นี่ค่ะ ติดลูกแล้วนี่แขกดำ ถ้าแขกดำจะเป็นลำต้นแบบนี้ นะคะ เห็นไหม อันนี้คือผลของการรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันนั้นนะคะ กับเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เล็กมาผสม ให้ดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวกเครื่องดื่มชูกำลัง นี่ ดอกที่ออกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะติดลูก ตรงนี้ก็ดอกตรงนี้ ตรงนี้ก็ติดแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็บำรุงให้ลูกใหญ่ เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาใส่นะคะวันนั้นที่เล็กบอกว่าจะเอาหญ้ามาใส่แล้วก็ใส่จริงนะคะ ให้เป็นอินทรีย์วัตถุ นะ นี่แหละค่ะ การปลูกมะละกอ ด้วยวิธีง่ายๆ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ ตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้มันแล้ง แล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาดูแล ต้นมันก็เลยไม่อวบอ้วนนะคะ แต่คือมันติดลูก เนาะนี่ ค่ะ อย่าลืมไปทำนะคะสำหรับหน้าฝนวิธีการไล่เชื้อรากำจัดเชื้อราที่มากับฝนมากับดินนะคะ มีแน่นอนกับมะละกอ กับพริกกับมะเขือ จะสังเกตเลยว่าช่วงหน้าฝนคือสวยๆอยู่ดีๆฝนตกลงมา มีเชื้อราในดิน คือใบเหลืองไปเลย แล้วก็แห้งตายไปเลยโดยเฉพาะพริกนะคะ เพราะฉะนั้นพริกในช่วงนี้ก็ให้ปลูกขึ้นกระถางนะคะ จะรอด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ต่อเยอะเลยเอากล้วยมาเยอะนะคะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ